โอเค ได้เวลานะพี่เข้มรวบรวม Challenger Ticket ได้แล้ว ต่อไปนี้เราก็จะเข้าไปข้างในกัน พร้อมที่จะต่อสู้แล้ว ไปเลย เนี่ย เลอบองก็ทำให้เราไปต่อสู้ อ่ะ อันนี้มันจะถ่ายรูปเหรอ อืม ชีส perfect อ่ะ อ๋อ มันจะถ่ายรูปให้เราสมัครแบบสมัครแข่งขันใช่ไหม มาสมัครแข่งขันต่อสู้ มาพี่เข้มก็ได้เวลาต่อสู้แล้ว ในที่สุดพวกเรารอ นายคนเดียวเลยนะเข้ม โห รอ รอขนาดนี้เลยเหรอ รอข้ามวันเลยเหรอ ก็หลังจากที่นายจากไปเนี่ย พวกเราก็คิดได้ว่าทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันแบบมันขาดอะไรไปอย่างขาดสีสันนะ พวกเราก็พยายามจะหลบออกไปเหมือนกัน แต่ก็มาติดอยู่ที่นี่เนี่ยนะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม พวกเราพยายามที่จะหลีกหนีออกไป แต่ว่ามันก็มีไอ้สิ่งที่ชื่อว่าจาซินเทียโซนเนี่ยนะ โอ้เพื่อนๆของฉันนะด้วยผู้มีเกียรติ ฉันขอบคุณมากเลยที่พวกคุณน่ะมาที่นี่ด้วยความเต็มใจ <laughs> เอาล่ะทุกคนก็ต้องจัดทีมต่อสู้กันใช่ไหมโดนจาซินเทียนี่บังคับให้เข้าร่วม ทำไมนางไม่เล่นคนเดียว เอาล่ะตาพี่เข้มก่อน คนแรกเลย นี่คานารีเดนาโม ใช้โปเกมอนประเภทสายฟ้าสินะ โอ้ นี่พี่เข้มหยิบตัวมาผิดแล้วเนี่ย นี่เจอสเต็ปกีกาเดนของพี่เข้มเป็นไง หลบออกมาก่อน อุ้ยมันใช้เมกาเอวลูชัน ชนะครับผม นายนรกอิเล็กตรอนได้อีกครั้งแล้วเหรอ แน่นอน ปลาไหลไฟฟ้าสู้พี่เข้มไม่ได้หรอก เสียใจด้วยคานาลี ฉันแพ้อีกแล้ว แต่ว่าฉันคือคานาลีนะ ขอบคุณคุณทั้งสองมากเลย เป็นการต่อสู้ที่มีเกรดมาก ทั้งคานาลีและก็เข้มเลย โอ้ต่อไปเราต้องสู้กับใครเนี่ย ก็มีคนชนะ มีคนแพ้ นี่ในเวลาสู้กับ น้องตุ้ม น้องตุ้มมาแล้ว โอ้ยมาถึงก็เจอ ไอ้นี่เลย ธาตุแมลงเลยเหรอ แมลงต่อสู้ปะเนี่ย เอ้ยถ้ามีต่อสู้ก็ต้องใช้ Dazzling Gleam แบบนี้ อย่างเมกาเนียมเราก็โหดนะ บอกเลย มันใช้อะไรอะ Earthquake เหรอเมื่อกี้เนี้ย กว้างจัง ดูน้องตุ้ม แปลงร่างแล้ว นี่นี่คือร่างเมกาตัวใหม่นะได้ข่าว โอเคเรียบร้อย ว่าไงเธอเมื่อไหร่จะสู้กับฉัน เธอนี่ลีลานะเนี่ย กว่าจะได้สู้โอ้คอเบียวอีกแล้ว อันนี้แหละเป็นปัญหาเลยเพราะว่ามันเป็นธาตุพิษ ถ้าเป็นธาตุพิษแล้วก็มันจะยากที่สุดสำหรับพี่เข้มละเพราะว่าไม่รู้จะเอาอะไรไปรับมือกับมัน เพราะตัวที่เรามีนั่นดันเป็นธาตุพืชซะด้วย แล้วพืช พืชกับนางฟ้าเนี่ยแพ้พิษสี่เท่า มา เนี่ยหน้าตายังเข้มงวดอยู่เหมือนเดิม นี่อาร์บ็อก มาถึงมัน toxic ใส่เราเลยนี่หว่า มันต้องเปลี่ยนเอาซิโกริต้าออกแล้วล่ะไม่งั้นอุ๊ยแล้วเราก็เปลี่ยนมาผิดตัวพอดี เอาอีกแล้วเหรอฉากนี้มันคุ้นๆ ไม่ได้การละ โอ้ตายเลยเหรอ มันโหดขึ้นหรือว่าเรา เล่นแย่กว่าเดิมวะ เราก็แปลงร่างเมกาเหมือนกัน ดูดูซะ ให้เต็มตา โปเกมอนในทีมเราล่วงไปตัวหนึ่งเลยน่ากลัวมาก อ่ะ ตาเธอและนางทัวดี และ นางทัวดีจะใช้โปเกมอนประเภทอะไรเนี่ย อยากรู้ นางฟ้าเปล่า ใช่ไหม และเวลาก็มาถึง ฉันเนี่ย ซุปเปอร์ทัวน้อย เดจาซินเต้ ฟาวชั่น นี่ แบบ เป็นผู้ดีเหลือเกิน อ้าว มีใครมา อะไรกันอะโปเกมอนนี่มันอะไรกัน ใครให้มันเข้ามาที่นี่ เข้ามาที่นี่ยังไง เอาอีกแล้ว มีอะไรมารบกวนอีกแล้ว ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่า ฉันเกรงว่า มันจะมีบางอย่างผิดพลาด อะไร ใครมา ฮะ ฟังสิ่งที่ซีกราดปรารถนา ผู้ชายคนนั้นน่ะ เป็นแฟนคลับของเข้มมาสินะ อืม เป็นไปไม่ได้ เขายังมีชีวิตอยู่แล้วเนี่ย นั่นน่ะ มันเป็นหัวหน้าทีมแฟร์ เนี่ย นึกว่าหายตัวไปแล้วซะอีก ลิซันดาไง โอ้ ถึงขนาดต้อง ดึงผ้าคลุมปากออกมาดู ฉันน่ะไม่แคร์อะไรพวกนี้หรอก ฉันอยากกลับบ้าน <laughs> นั่นมันเป็นไปไม่ได้ นั่นน่ะ มันลิซันดาไง ลิซันแดน่ะ อยู่ตรงนั้น ไม่ใช่เหรอ ไม่นะฟิลิป อย่ามาทำซีนแบบนี้ต่อหน้าลิซันดา นายกำลังทำฉันอับอายอยู่นะ ตัวจริงมาที่นี่ ลิซันดา ออซีกราดเขาปรากฏตัวขึ้นมา เพื่อที่จะสู้กับเข้มน่ะ สู้กับพี่เข้มเหรอ โอ้ช่างน่าประทับใจเช่นนี้ ทำไมเราให้พี่เข้มไปสู้กับซีการ์ดใช่ไหม และคุณคือลิซันดราใช่ไหม ใช่ เออพี่เข้มก็ว่ามันเป็นตัววายร้ายของภาค เอ็กซ์ วาย นี่หว่า เลบังเธอช่วยจัดการสิ่งนี้หน่อยได้ไหม สรุปแล้วคือไม่ได้สู้สักทีใช่ไหมเลบองจะมาจัดการ อ๋อ <laughs> ให้พี่เข้ม ให้พี่เข้มสู้กับซีการ์ดก่อน ก่อนจะไปสู้กับนาง โอเคงั้นเราก็ต้องจัดการสู้กับ ซีการ์ด จับได้ไหม มันเป็นโปเกมอนนะ มันจะเอาโปเกมอนมาสู้กับเราหรือเปล่า เอาเนี่ยมันอะไรกันอะ โอ๊ยพยาธิตัวตืด พยาธิใบไม้ แล้วก็พยาธิปากขออุ้ยมากันเต็มเลยคนนี้ ร่างกายของซีการ์ดอะเริ่มมารวมตัวกันแล้ว นั่นน่ะคือซีการ์ดเซลล์ไงล่ะ เซลล์ในร่างกาย รวม คือถ้ารวมครบร้อยชิ้นเนี่ยมันจะกลายเป็นตัวสมบูรณ์นะได้ข่าว อุ้ยอันนี้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยน่าจะประมาณ โอ้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซีการ์ดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ยแย่แล้วมันเป็นเผ่ามังกรด้วยเนี่ย โอ้ยทำไมมันโหดอ่ะเดี๋ยวก่อน มังกรกับดินใช่ไหม ต้องใช้เมกาเนียมสู้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคเรียบร้อย เป็นไง อ้าวกลายเป็นหมาเหมือนเดิมเหรอ แล้วเซลล์ที่เหลือไปไหนนะ ชาวเมืองลูมิออสได้โปรดฟังเวลาน่ะมาถึงแล้ว เวลาที่พวกคุณจะต้องตัดสินใจ เวลานั้นน่ะ ซีกราดอะมาที่นี่วันนี้ ฉันหวังว่า นายจะให้คำตอบฉันนะ โอริสันดาไปแล้ว Final Round มาถึงสักทีได้เวลาสู้กันแล้ว เป็นการต่อสู้ที่แบบว่า นะ มีคนมาสู้กันเยอะแยะเลย ทัวร์นาเมนต์นี่โดนป่วงตลอด ตกลงที่นี่มันเป็นคลับไฮโซจริงหรือเปล่าเนี่ย โอเค ticket confirm พี่เข้มไปล่าตั๋วมาแล้วนะ พี่เข้มก็จะได้ไต่ระดับไต่ rank ขึ้นไป อื้อหือ จัสตินเทีย เนี่ย น่าจะเป็นธาตุนางฟ้า นะ พี่เข้มขอเดา เมกาเนียมหลบมา หลบมาก่อน หลบมาก่อน เว้ยมันใช้กลางอาณาเขตนี้อีกแล้ว skill งับไฟนี่ว่าโหดนะเนี่ย อันนี้มันเป็นธาตุนางฟ้าตรงไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย เอามันเอาธาตุน้ำแข็งมาสู้กับเรา นี่ไงนางฟ้าตัวจริงมาแล้ว โอ้มันใช้มิติกไฟ โหดนี่ว่า เดี๋ยวพี่เข้มขอดูเมกาเนียมก่อนว่าจะฮิวทันไหมนะ เอ้ยมันมีธาตุบินผสม สายฟ้าอยู่ตรงนี้ นี่ โหมันบูนบาสเรื่อยๆเลยว่ะ มันโหดอะ แต่โหดไม่เท่าพี่เข้มหรอก แต่พี่เข้มรู้สึกว่า เมดของนางอะโหดกว่า เป็นไงชนะแล้วพี่เข้มได้เลื่อนขั้นแล้ว เลื่อนตำแหน่งโปรโมชั่น จากแรง C กลายเป็นแรง B แรง B นี่พี่เข้มต้องสู้กับใครเนี่ย โอ้ทุกคนปรบมือให้เรา นี่เราได้รับ ที เอ็ม ด้วย อารมณ์คล้ายๆสู้กับยิมนะเนี่ย เออ พี่เข้มเพิ่งนึกออกว่าอารมณ์นี้มันคล้ายๆการสู้กับยิม อ่า ตอนนี้พี่เข้มไต่ขึ้นมายังแรง B แล้วเพื่อนๆ คนปรบมือให้ด้วยวะ ว้าวเกมฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่านายอ่ะ จัดการนะล้มจัสซินเทียได้ในทัวร์นาเมนต์ แล้วก็ได้เลื่อนขั้นด้วย ตอนนี้นายนะเป็น rank B แล้วนะ แต่ฉันยังเป็น rank C อยู่เลย ฉันมั่นใจว่าฉันน่ะ จะตามนายไป แน่นะพรุ่งนี้ ดูเหมือนว่าเราจะแซงคู่แข่งเรามาก้าวหนึ่งแล้วนะ เออ แล้ววันนี้ตกใจมากที่ซีการ์ดแสดงตัวขึ้นมานะ ซีการ์ดงั้นเหรอ ซีการ์ดก็คือโปเกมอนที่ เขาเรียกว่าทอ ทอทอนอินิกมา ที่เอมมาตามหาอยู่ ใช่ มันมาขัดขวางการต่อสู้ระหว่างเรากับ ไอ้ นางฟ้าเมื่อกี้นี้ เป็นนางฟ้าหรือเปล่าไม่รู้ ดูนางเอาแต่ใจมาก สามพันปีที่ผ่านมา ฉันจะต้องชำระล้างสิ่งโง่เง่าที่ฉันเคยทำลงไป เอาร้องไห้ มันร้องไห้หรือมันไอเมื่อกี้นี้ โอ้คุณปู่ เอ ซี มีชีวิตมาตั้ง สามพัน ปี Next day วันต่อมานาฬิกาก็กำลัง Alarm off นี่กำลังแจ้งเตือนเนาะ ตื่นแล้วพี่เข้มอ่ะ เออว่าไงนะ เอ ซี Prism Tower น่ะ มันกำลัง Split Spelling Form โฟเต้นี่มีร่างเมกาด้วยเหรอ โอ้ยได้รับ message จากวินนี่แล้ว นี่เราต้องไปหาวินนี่ แต่ว่า part เนี้ยเดี๋ยวพี่เข้มพักก่อน เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยต่อสู้กันมาแบบหลายคนมากเพื่อนๆนะ ผมบอกเลยว่าสนุกมากเกมนี้นะ แนะนำให้ไปเล่นนะ หามาเล่นซื้อมาเล่นกันนะครับ เจอกัน part หน้านะเพื่อนๆนะ สวัสดีด้วยนะครับ